โอ้ ลั่นลั่นครับลั่นลั่น โอ้ หมดแรงหมดแรงครับตั้งหลักใหม่ครับเอาชมกันต่อครับ ลุยแพ็คคู่เลยครับมีโกเบกับซานี่ครับ โกเบก็น่าจะเป็นของเสียรงครับ ซานี่น่าจะน่าจะมาจากบุรีรัมย์แต่ยังไม่รู้ว่าทีมงานอะไรครับ ลุยแพ็คคู่กันเลยครับ รถเยอะครับ ต่อคิวกันเป็นแถวเลย มีแผนจะ ลงอีกชั้นหนึ่งครับ ตราบาทอยู่ท่าสว่างครับ อยู่ท่าสว่างเมืองสุรินทร์ครับ เอาลุยครับ โอ้ จัดหนักจัดเต็มครับ สายแบก โอ้ ลั่นลั่นครับลั่นลั่น โอ้ หมดแรงหมดแรงครับตั้งหลักใหม่ครับ เอาลุยครับ โอ้ โอ้ลั่นจัด ปาด นี่หน้างานอย่างนี้รถต้องแรงครับไม่แรงนี่วิ่งไม่ได้เลย ใกล้เต็มแล้วครับ เอา ไม่แบกแล้วจะแดกอะไรครับ เดก้าครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้สุดยอดครับโอ้หมดครับหมด ถอยคืนถอยคืน โอ้จะขึ้นพ้นแล้วอะ โอ้ทางยังโหดอะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ตั้งหลักใหม่ครับ เอาเยียบ มิดคันเร่งเลยลูกเพ่ โอ้ดะจะนับ <laughs> โอ้ควันดำ ควันไม่ดำไม่มีแรงเหยียบครับ เอามาดูสายเขียวครับ ถ่ายหลายรอบแล้วกันนี้นี่ เอาลุยครับ สายหล่อ เอาเยียบ โอ้เหมือนเหยียบไม่แรงอ่ะ ขึ้นแบบชิวๆเลยนะ โอ้ไม่ต้องเหยียบแรงเลย โอ้กำลังดีนะคันนี้นี่ ขึ้นแบบชิวๆอ่ะ โอ้โอเล่ดัมซิ่งครับเจอกันอีกแล้วครับเจอกันอีกรอบ รอบที่สิบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนครับ ก็วนอยู่แต่แถวนี้แหละครับ แต่คือ หน้างานใหม่ เรามาดูครับ จะแรงเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า โอ้จัดเต็มครับ เอาเหยียบ <laughs> โอ้ควันขาวยังไหลอยู่นะคันนี้เนี่ย โอ้อย่างสวยอ่ะ ขึ้นแบบนิ่มๆเลย ยอดครับ ไม่ต้องมีแบบตั้งหลักใหม่อ่ะขึ้นได้ชิวๆเลย อ่ะ เอาไหนอ่ะคนขับรถดำ เดก้า อู้อย่างชันอ่ะ เอ่อรถขุดของเสียรงก็แต่งขอบบอครับ เริ่มครึ้มครึ้มฝนมาแล้ว แดดร่มลมตกครับ